สวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับสู่ช่อง Answer Tarot นะครับคุณอยากรู้ไพ่อยากตอบนะครับวันนี้ผมมาทุกคนมาไหว้องค์พระแม่ธรณีที่ท้องสนามหลวงนะครับซึ่งเป็นองค์แรกเนาะใครที่เจอคลิปนี้ถือเป็นมงคลมากๆนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยเบิกทรัพย์รับพรกับแม่ธรณีที่นี่นะครับนำขวดน้ำเปล่ามาเบิกทรัพย์ขอพรที่นี่แล้วก็เดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยผมจะเปิดไพ่สื่อสารพลังงานของท่านเกี่ยวกับคุณให้นะครับดังนั้นเนี่ยโปรดตั้งใจดูแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับตั้งใจไหว้ท่านและขอพรไปพร้อมกันครับไปครับ
ตัสสาเกสีสโต ยัตถาคงคาโสตังปวัตตันติมาระเสนาปฏิฐาตุง ปะริมาณานุภาเวนะมะระเสนาปาราชิตา นิโสนิสังปรายันติวิทังเสนติอเสสโตสาธุสาธุสาธุ ขอพรพระแม่ธรณี บุญกุศลอันใดที่ลูกได้ทำไว้ดีแล้วในชาตินี้ ขออุทิศให้พระแม่ธรณีผู้เป็นประตูแห่งความอุดมสมบูรณ์ และขอเบิกบุญเบิกทรัพย์เบิกบารมีที่ลูกได้สั่งสมมาไม่ว่าชาติใดภพใดก็ตาม หากลูกจะเดินทางไปในที่ใดในผืนพระธรณี ขอให้มีแต่คนอุปถัมภ์พบทรัพย์ พบโชค พบความสำเร็จ ปลอดภัยจากภัยพิบัติทั้งปวงเถิด
สวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับสู่ช่อง Answer Tarot นะครับคุณอยากรู้ไพ่อยากตอบนะครับหลังที่เราพาทุกคนนะครับไปไหว้องค์พระแม่ธรณีนะครับซึ่งเป็นองค์แรกที่สนามหลวงเรียบร้อยแล้วนะครับได้พาไปไหว้แล้วก็ อุทิศส่วนกุศลเบิกบุญที่นั่นรวมถึงได้น้ำนะครับตักน้ำจากองค์พระแม่ธรณีที่มือผมของท่านเนี่ยกลับมาเป็นเป็นสื่อตรงกลางน้ำตรงส่วนนี้นะครับเป็นน้ำที่ผมได้มาจากการที่เอามาจากที่สนามหลวงนะครับจากการบีบมือผมของท่านเนาะก็วันนี้ผมอยากจะเปิดไพ่สื่อสารพลังงานให้ว่าองค์พระแม่ธรณีนะครับอยากจะสื่อสารอยากไกด์ไลน์อยากบอกอะไรกับคนที่พบเจอคลิปนี้กันบ้างจริงๆแล้วต้องขอเล่าก่อนว่า ผมมีความรู้สึกว่าอยากอ่านเกี่ยวกับเรื่องของภัยพิบัติหรือเรื่องของดินหรือปัญหาอะไรบางอย่างที่จะเตือนทุกคนได้เพื่อให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างปลอดภัยผมอยากไหว้ท่าน ในการสื่อสารพลังงานแต่คลิปที่ผมได้ลงไปล่าสุดนะครับที่บอกว่าไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับภัยพิบัติเนี่ยเป็นการเปิดไพ่สื่อสารตรงๆเลยดังนั้นวันนี้ผมไม่รู้ว่าไพ่ที่เราจะเปิดต่อจากนี้พลังงานขององค์พระแม่ธรณีตรงนี้จะสื่อสารหรือบอกกล่าวเรื่องราวใดๆให้คุณได้ฟังกันบ้างนะครับผมก็เป็นสื่อกลางคนหนึ่งที่จะสื่อสารตามพลังงานหน้าไพ่ที่ขึ้นในพลังงานตรงนี้ที่คนได้ฟังกันเท่านั้นดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบด้วยนะครับโอเคเรามาเริ่มอ่านกันเลยวันนี้สำหรับการอ่านไพ่ทาโร่ของผมเนี่ยผมใช้ไพ่ชุดคิมทาโร่สำหรับนี้นะครับมีความรู้สึกอยากใช้ไพ่สำหรับนี้ในการอ่านในหัวข้อในวันนี้นะครับอ่ะ โอเค ผมขอบารมีองค์พระแม่ธรณีเบื้องซ้ายของผมตรงนี้นะครับผมอยากสื่อสารพลังงานตรงนี้คำพูดใดๆในคลิปนี้ทั้งหมดทั้งมวลในการสื่อสารตรงนี้ขอให้เป็นเรื่องราวระหว่างผมกับไพ่สื่อสารกันนะครับอ่ะเริ่มนะครับขออนุญาตนะ พลังงานองค์พระแม่ธรณีอยากสื่อสารบอกกล่าวหรืออยากพูดอะไรบอกอะไรกับคนที่ได้พบเจอคลิปนี้ทั้งหมดนะครับไม่ว่าคุณเป็นใครที่มาเจอคลิปนี้ผมมองว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่พลังงานตรงนี้คุณจะได้ฟังเริ่มนะครับ หนึ่งเหรียญนะครับ หนึ่งดาบ หนึ่งเหรียญหนึ่งดาบ Judgment มันมีคำพูดหนึ่งพอเปิดสามใบ ถึงเวลานี้ของคุณแล้ว ถ้าคุณคือใครก็แล้วแต่ที่ได้เข้ามาพบเจอคลิปนี้แล้วก็ ดูอย่างตั้งใจตั้งแต่ต้นต้นคลิปที่ผมพาไปไหว้พระแม่ธรณีรวมถึงเบิกบุญนะครับเบิกทรัพย์กลับมา ถึงเวลาของคุณแล้ว ที่จะมีการเริ่มต้นที่ชัดเจนและมั่นคงในชีวิตของคุณไม่ว่าคุณกำลังทำเรื่องอะไรอยู่ถ้าคุณบังเอิญหรือเลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้แล้วคุณตั้งใจรู้ตั้งแต่เฟสแรกช่วงแรกที่ผมได้พาไปมูพาไปไหว้ท่านและคุณเชื่อและศรัทธาด้วยนะครับหนึ่งเหรียญหนึ่งดาบจัดเมนเนี่ยคุณคือคนที่ชีวิตจะมีความชัดเจนมีการเริ่มต้นที่ดีอย่างมั่นคงหลังจากนี้นะครับหนึ่งเหรียญหนึ่งดาบและจัดเมน โอ้โหสี่ดาบนะครับ เก้าถ้วย ไพ่ของความสุขสบายแต่สี่ดาบสำหรับเนี้ย ผมรู้สึกถึงความว่า ความพ้นภัย มีคำพูดหนึ่งที่ผมอยากจะบอกคนที่ไม่ได้พบเจอคลิปนี้นะครับ ใครก็แล้วแต่ที่เหยียบอยู่บนผืนแผ่นดินอยู่บนพื้นดินไทยนะครับอยู่บนผืนแผ่นดินนะ ท่านบอกว่าถ้าคุณอยากขอความคุ้มภัยหรืออยาก พ้นเคราะห์พ้นภัย คุณเดินทางไปกราบไหว้สักการะท่านได้นะครับแล้วท่านบอกว่าใครที่ได้มาไหว้ท่านแล้วหรือพบเจอท่านแล้วหรือได้เบิกบุญกับท่าน ได้แบบอุทิศส่วนบุญกุศลมีพื้นดินมีท่านเป็นพยานในการทำบุญของคุณที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ย ท่านจะเข้ามาปกป้องคุ้มครองตัวคุณไม่ว่าคุณจะเดินไปทิศทางใดคุณจะพ้นภัยในทุกที่ที่คุณเหยียบบนพื้นแผ่นดินของท่าน นี่คือคำพูดนี้นะครับขออนุญาตเปิดต่อ ขอไพ่หนึ่งเหรียญฮะ โหหนึ่งเหรียญขึ้นสิบถ้วย มีคำพูดหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณนะครับ ท่านเป็นประตูของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ท่านเป็นประตูแห่งการเชื่อม ของทุกภพภูมิเป็นประตูของการเชื่อมของบุญกุศลกรรมแล้วก็เป็นประตูเชื่อมระหว่างเทวดากับคุณหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ท่านคือประตูดังนั้นเนี่ยหนึ่งเหรียญขึ้นกับสิบถ้วยถ้าคุณมาเจอคลิปนี้คุณเบิกบุญตั้งใจเหมือนที่ผมทำตั้งแต่ต้นคลิปนะครับเหมือนคุณเปิดประตูเปิดไขกุญแจเพื่อจะ รับพลังงานดีๆจากดินจากท่านจากทรัพย์ในดิน จากกุศลต่างๆนานาที่มันจะหลั่งไหลเพิ่มพูนเข้ามาเป็นประตูของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะเปิดรับเข้ามาหาคุณพลังงานคือสิบถ้วยกับหนึ่งเหรียญเนี่ย คุณจะมีการห้อมล้อมด้วยคนที่พาคุณไปอยู่ที่ปลอดภัยรวมถึงช่วยให้คุณรอดพ้นจากอุปสรรคต่างๆนานาได้มันเป็นมันจะคล้ายว่า คุณจะรอดพ้นจากเรื่องราวร้ายๆได้ด้วยการชักนำของสิ่งศักดิ์สิทธิ์และคนที่ท่านจะเปิดทางให้คุณได้พบเจอหนึ่งเหรียญขึ้นสิบถ้วยพลังงานสวยมากครับ ขอเปิดไพ่หนึ่งดาบฮะ โหคุณหนึ่งดาบขึ้น Empress Empress คือไพ่ของพระแม่ไพ่ของผู้หญิงไพ่ของแม่ ครับแม่ที่อุดมสมบูรณ์มากๆท่านบอกว่าท่านคือคนท่านคือพลังงานแห่งความอุดมสมบูรณ์บนผืนแผ่นดินและท่านมีอำนาจเต็มในการแก้ไขหรือช่วยเหลือทุกคนได้อย่างเต็มที่ Empress ขึ้นกับหนึ่งดาบอำนาจในมือท่านอำนาจที่ท่านมีท่านพร้อมจะช่วยเหลือลูกทุกคนหรือคนที่ยืนอยู่บนผืนแผ่นดินนี้ทุกคนประมาณนั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณนะผมสื่อกับไพ่นะครับแล้วก็คำพูดต่างๆนานาเนาะ ขออนุญาตเปิดไพ่ Judgment ครับ Judgment หกดาบ ใครก็แล้วแต่ที่ได้บังเอิญมาพบเจอคลิปนี้หรือแม้กระทั่งว่าได้เคยไปไหว้ท่านนะครับคุณจะรอดพ้นจากเหตุการณ์หกดาบกับ Judgment เหตุการณ์ที่มีการพิพากษาเกี่ยวกับคนเยอะๆเหตุการณ์ที่มีคนเยอะๆเข้าไปเกี่ยวข้องและเกิดการเกิดพลังงานบางอย่างที่ไม่ดีคุณจะถูกช่วยเหลือจากเหตุการณ์นั้นนะครับหกดาบกับ Judgment เหมือนคุณประกาศตัวว่าคุณเปิดรับพลังงานท่านให้ท่านเข้ามาช่วยเหลือหรือเข้ามา guideline หรือเข้ามาช่วยคุณให้รอดพ้นจากภยันตรายต่างๆประมาณนั้นนะครับท่านก็จะช่วยคุณหกดาบขึ้นกับ Judgment เนาะ ขอขยาย ผมจะขยายไพ่สี่ดาบแล้วไพ่ที่ได้ออกมาคือ Devil นี่ สี่ดาบใบนี้ผมบอกแล้วว่ามันคือการรอดพ้นจากอะไรบางอย่างใช่ไหม Devil คือกรรมหรือสิ่งไม่ดีดังนั้นใครที่พบเจอคลิปนี้แล้วแล้วศรัทธาท่านเนาะลองไปกราบไหว้ท่านดูขอให้คุณพ้นเคราะห์พ้นจากสิ่งที่ไม่ดีพ้นจากภัยพิบัติที่จะถึงเนื้อถึงตัวถึงครอบครัวของคุณนะครับนี่คือสิ่งที่ผมบอกได้จากคลิปนี้นะ ขอเปิดไพ่เก้าถ้วยครับ นี่เก้าถ้วยกับ The Fool ใต้สำรับเป็น King of Cup การสื่อสารระหว่างเรากับท่านหรือพลังงานทุกคนที่เราสื่อสารกับพระแม่ธรณีนะครับจะเป็นการผ่านน้ำซะส่วนมากไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ King of Cup นะครับความศรัทธาความเชื่อความรักนะครับที่แผ่ลงบนสายน้ำลงสู่พื้นดินจะสามารถทำให้ตัวพลังงานของคุณและพลังงานของกุศลที่คุณทำมามันสื่อสารกับท่านได้แล้วก็มีการจูนกันติดนะครับโปรดใช้วิจารณญาณนะคำพูดในคลิปอาจจะดูแปลกมากนะครับเก้าถ้วยขึ้นกับ The Fool เนี่ยเขาบอกว่าคุณจะรอดพ้นภยันอันตรายแล้วก็จะเป็นคนที่ได้รับการคุ้มครองเสมอๆนะครับสิบถ้วยเปิดท้ายเก้าถ้วยปิดหลังนะทีนี้เมื่อไพ่ชุดนี้จบลงเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนได้เลือกพลังงานของตัวเองสักสามกองนะครับแต่ก่อนหน้านั้นขออนุญาตเปิดไพ่เพิ่มก่อนว่าคลิปนี้องค์พระแม่ธรณีเนี่ยมาสื่อสารและอยากจะบอกกล่าวอะไรกับคุณเพิ่มเติมอีกหรือไม่นะครับขอเปิดไพ่ขลังฮะ ขอบารมีองค์พระแม่ธรณีนะครับรูปเป็นตัวกลางในการสื่อสารพลังงานนะครับวันนี้ถ้ามีไพ่ใดๆอยากให้ผมพูดคำพูดใดๆขอให้คุณได้ฟังเป็นประโยชน์นะครับเริ่มนะ ไพ่ของความเชื่องช้านะครับเป็นไพ่กระดองเต่าคือความคุ้มครองคือสัตว์ธาตุน้ำนะครับ สัตว์ธาตุน้ำใช่อืมการผูกมัด ความเชื่องช้าการผูกมัด การให้กำเนิด การผลิบาน ว้าวคำพูดดีมาก คำพูดมันดีมาก ท่านบอกว่าท่านเป็นจุดกำเนิดของทุกสิ่ง จุดกำเนิดของชีวิตจุดกำเนิดของชีวิตและจุดสิ้นสุดของชีวิตผมขนลุกทั้งตัวเลยอ่ะ นี่คือสิ่งที่ที่ไพ่ชุดนี้บอกท่านสามารถให้คุณและให้โทษได้ คือดินดินที่เป็นจุดกำเนิดของชีวิตและสามารถเป็นจุดจบของชีวิตได้ท่านพูดแบบนั้นนะครับแล้วก็ทุกคนหลีกเลี่ยงการเกิดจากดินและก็กลับสู่ดินไม่ได้ นี่คือสิ่งที่ท่านบอก ผมไม่รู้ว่าทำไมถึงสื่อสารประมาณนี้แต่ว่านี่คือสิ่งที่ท่านบอกดังนั้นท่านมีอำนาจในการคุ้มครองปกป้องทุกคนนะครับขออนุญาตพูดคำนี้นะเพราะว่าตอนนี้บ้านเมืองของเรามันก็มีเหตุการณ์ต่างๆนานาที่คนจะเดือดร้อนได้หรือจะโดนเคราะห์กันเยอะๆได้นะครับก็ถ้าเกิดคนหนึ่งคนหนึ่งที่ได้มาเจอคลิปนี้พลังงานตรงนี้ก็อยากจะสื่อสารประมาณนี้ให้คุณได้ปลอดภัยกันทุกคนนะครับนี่คือจุดประสงค์ของการทำไพ่ในช่องของผมในคลิปนี้นะครับ อ่ะผมเปิดต่อนะ และท่านเป็นตัวแทนของ ทรัพย์สมบัติในดินใต้สำรับมีไพ่ทรัพย์สมบัติมีบ้านมีเงินอยู่ใต้ดินนะครับมันคือทรัพย์สมบัติที่ต้องใช้บุญกุศลของคุณในการเบิกออกมานะครับอ่ะผมไปต่อนะ ผมเปิดไพ่โชคดีมีสุขต่อนะครับแล้วเดี๋ยวต่อด้วยไพ่จุดเทียนสอง โอเคขออนุญาตนะครับ เห็นไหมไพ่ของการสักการะบูชาไพ่ของการกราบไหว้ถ้าคุณคือคนหนึ่งที่ได้มาเจอคลิปนี้ผมพูดว่าพลังงานบนโลกทุกอย่างไม่บังเอิญถ้าคุณคือคนหนึ่งที่ได้เปิดเข้ามาฟังนะครับการไปกราบไหว้สักการะบูชาท่านเนี่ยจะเป็นคุณกับคุณมากๆท่านสื่อคลิปนี้จูนคุณมาเจอเพื่อให้คุณได้กลับกลับไปไหว้ท่านหรือได้เจอท่านและถ้าคุณจะได้พลังงานที่ดีเหมือนคุณมีบุญสัมพันธ์นะครับไพ่ครูบาอาจารย์ขึ้นใบแรกนะครับ นะไพ่ของการที่เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะผมขอเปิดก่อน การกรวดน้ำนะครับไพ่ผมบอกแล้วว่าการสื่อสารกับพระแม่ธรณีต้องผ่านสายน้ำเห็นไหมให้การกรวดน้ำขึ้นตรงกลางเลยนะครับท่านจะบอกว่าเวลาคุณพูดอะไรก็แล้วแต่นะครับในการกรวดน้ำสำคัญมากเพราะมันเป็นการสื่อสารที่ดีระหว่างคุณกับท่านนะครับผมเปิดให้ครบก่อนนะผมจะเล่าให้ฟังนะ อืมการเสี่ยงทายนะครับ ท่านบอกเลยว่าพลังงานครูบาอาจารย์ตรงนี้บอกประมาณว่าการทำอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่บนพื้นแผ่นดินนะครับ มันท่านรับรู้ทุกอย่างนะในเวลาคุณทำดีหรือไม่ดีดังนั้นเนี่ยถ้าคุณทำอะไรที่ไม่ดีแล้วคุณรู้สึกว่าคุณติดใจกับเรื่องใดๆ การกรวดน้ำปฏิญาณตัวเองนะครับ ขอขมากรรมคือสิ่งสำคัญ ถ้าคุณรู้สึกผิดกับเรื่องอะไรนะครับ ว่าคุณรู้สึกว่าคุณถอยหลังหรือหันหลังกลับไปทำเรื่องเรื่องนั้นไม่ได้แล้ว คุณใช้วิธีการขอขมากรรมหรือขออโหสิกรรมกับพื้นดิน อันนี้คำพูดประมาณนี้นะครับ ในทุกเรื่องเลยนะ อ่ะผมไปต่อนะ <coughs> โอเค วันนี้ผมมีไพ่เมเลียนตอบให้ ผมจะให้ทุกคนได้เลือกไพ่ตัวเองก็แล้วกันนะครับ ผมจะเลือก ผมจะวางไพ่สามกองนะ ไม่ว่าคุณจะมีคำถามหรือรู้สึกเรื่องอะไรก็แล้วแต่คุณเลือกจากไพ่สามกองนี้ แล้วผมจะรู้ว่าคำพูดที่ไพ่ตอบออกมาในบรรดาสามกองจะตอบว่าอะไรบ้างนะครับ โอเค กองที่หนึ่งจะเริ่มจากฝั่งนี้นะครับหนึ่ง สอง สามนะ กองที่หนึ่ง สามใบครับ กองที่สอง สามใบ กองที่สาม สามใบครับ โอเค อ่ะ ผมมีไพ่อยู่ทั้งหมดสามกองด้วยกันนะครับ ซึ่งหลังไพ่เหมือนกันเลยนะครับ ไม่มีประโยชน์ที่คุณจะเลือกอ่าจากรูป เพราะว่ามันเหมือนกันหมดนะครับ ดังนั้นเนี่ย ผมให้คุณเลือกแบบนี้ แต่คุณเลือกจากพลังงานนะหนึ่ง สอง สามนะครับ ใครเลือกไม่ได้เลือกไม่ทันกดหยุดไปก่อน เชิญครับ อ่ะผมเลือกนะ คนที่เลือกไพ่เซตแรกนะครับ มีไพ่สามใบก็คือจัดเต็มตั้งสติแล้วก็ระยะสั้น โดยรวมไพ่ใบนี้จะบอกว่าไม่ว่าคุณตั้งคำถามเรื่องอะไรนะครับเขาบอกว่าคุณจงมีสติในการทำแล้วคุณก็ค่อยๆทำอย่างเต็มที่ แต่สิ่งที่คุณทำตรงนี้ไม่ว่าว่าคุณคิดเรื่องอะไรอยู่มันจะอยู่กับคุณแค่ระยะสั้นเท่านั้นนะครับ หมดพลังงานนี้หมดอันนี้ก็จบลงนะครับ นี่คือสิ่งที่ท่านบอกกับไพ่เซตแรกนะครับ ผมไม่รู้ว่าคุณถามเรื่องอะไรอยู่นะ มี keyword ประมาณนี้ ใครที่เลือกไพ่กองที่สองนะครับ มีไพ่การวางแผนกับดักและระวัง เขาบอกว่าคนที่เลือกไพ่กองที่สองให้ระวังการใช้ชีวิต ระวังแล้วก็วางแผนการใช้ชีวิตให้ดี เพราะคุณมีโอกาสที่จะเจอสิ่งไม่ดีหรือกับดักในชีวิตได้ไม่ว่าเรื่องอะไรนะครับ ทุกเรื่องเลยนะ กับดักที่นี้หมายความว่าเงินอุบัติเหตุเงินทองอะไรแล้วแต่มันคือกับดัก ดังนั้นคนตรงนี้ต้องระมัดระวังการใช้ชีวิตและวางแผนชีวิตให้ดีนะครับอ่ะคนที่เลือกไพ่กองสุดท้ายนะครับไพ่ที่คุณได้คือลงมือนะครับ มีอนาคตและพักก่อนเนาะเขาบอกว่าคนกองนี้นะครับ เวลาที่คุณทำอะไรอยู่ในตอนนี้เนาะทุกอย่างมันมีการต่อยอดและเติบโตได้ในอนาคต แต่บางครั้งคุณก็ต้องพักร่างกายของคุณบ้างอย่าเหนื่อยจะเท้าอย่าพยายามจนเกินไป อย่าเค้นตัวเองจนเกินไปนะครับ แต่ทุกอย่างที่คุณทำนะตอนนี้เนี่ยมันมีอนาคตที่สดใสรอคุณอยู่ แล้วคุณเป็นคนที่ลงมือทำและจะสำเร็จในทุกเรื่องนะครับ นี่คือสิ่งที่ท่านบอกกับไพ่ชุดสุดท้ายเนาะโอเค พลังงานประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบการอ่านไพ่ของช่อง Answer Tarot ของผมนะครับ สามารถกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ อย่าลืมกดปุ่มขอบคุณกดปุ่ม Super Thanks นะครับ เป็นกำลังใจกับผมและทีมงานด้วยนะครับสำหรับใครที่เป็นสมาชิกสนับสนุนช่องก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ